สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้เราอยู่กันหน้า CNC ตัวใหญ่นะพี่ชายผมเตรียมสต็อกงานนะครับ ขนาด ประมาณ 90 คูณ 40 เซนนะครับ เรากำลังจะ ตัดอะคริลิกนะครับ เป็นงาน ป้ายแบบนี้นะครับ เป็นงานป้าย ป้ายรถสิบล้อนะครับอะคริลิกวันนี้เราตัดอะคริลิกกันนะครับ หนา 15 มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวผมเองเนี่ยก็ ทำไฟล์ไว้แล้วนะครับ ใช้ ESTLCAM หรือ ESTLCAM ทำนะครับนี่ เดี๋ยวรอดูว่า งานวันนี้นะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูว่าเราจะขึ้นสต็อกงานล็อกยังไงนะครับ ไปดูกัน อันนี้ วันนี้นะครับนี่เป็นงานอะคริลิกที่เราเตรียมสต็อกไว้เนาะเราเอา อะคริลิก 5 มิลรองข้างล่าง แล้วก็มีน็อตเป็น end stop อยู่ขอบนะครับ แล้วก็บีบด้านเดียวด้วยความที่อะคริลิกมันหนักมากอยู่แล้วนะครับ เราก็เลย ไม่ได้ clamp ด้านบนนะครับ โอเค ครับ นี่ครับพี่บอลก็ clamp นี่พี่บอล clamp งานอยู่นะครับ ก็จะมีนกไม้อยู่นะครับ หลังเหลือจากงานที่แล้ว นะครับอันนี้นะครับ ก็กลางงานเลยนะครับ วันนี้เราใช้ดอก 1 ฟัน 4 มิลนะครับ แล้วก็รอบอยู่ที่ประมาณ 18,000 RPM ตัดงานนะครับ นี่นะครับ งานที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนตัดงานเป็นยังไง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือผมทำการ สั่งเครื่องนะครับ ให้ไป home แล้วก็เข้ามาตำแหน่งที่ 00 นะครับ ที่ผมเตรียม setup ไว้เนาะ แล้วก็ jog นะครับ แกน x กับแกน y มานะครับ แล้วก็ค่อยเอา probe นะครับล็อก ตัว tool นะครับว่าระยะประมาณไหนเนาะ อันนี้คือเป็นช่วงที่ผม setup มุมงานนะครับ เพราะว่าเราตั้ง 00 ไว้ที่มุม ของ แผ่นงานนะครับ ประมาณ แล้วก็ ล็อกเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 3-4 มิลนะครับ อันนี้ก็คือหา 00 ของตัวงานก่อนนะครับ ด้าน ซ้ายล่างนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็คือจะเลื่อนไปเพื่อเอาโผบนะครับ ไปตั้งระยะของดอกนะครับ เอาอันนี้มี ก่อนทำนะครับ ผมก็ใช้วิธีการ frame ก่อนนะครับคล้ายๆใครเคยใช้เลเซอร์นะครับ ก็จะ รู้จักกันดีนะครับว่าอันนี้คือการทำ frame หรือว่าการตีกรอบดูนะครับ ว่าตัวงานเนี่ยอยู่ในพิกัด ที่เราถูกต้องไหมแล้วก็ชิ้นงานที่เราวางลงไปตัวสต็อกเปล่าเนี่ยนะครับ มันสามารถ รองรับงานที่เราตัดเพียงพอหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เหลือเฟือเลยนะครับ แล้วก็ตั้งได้ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ก็คือด้วยความที่ตัวนี้นะครับ table ตัวนี้เราก็ปาดด้วยเครื่องตัวเองนะครับ แล้วก็ระยะตัวล็อก jig เนี่ยเราใช้ระยะเดียวกับที่หัวกัดทำงานนะครับอันนี้ จอกเข้าไปเตรียมตั้ง probe แล้วนะครับ เอา tool length นั่นเองนะครับเช็ค นะครับ ก็ใส่ tool length เข้าไป ซึ่ง tool length นี้ผมกลึงเองนะครับ ก็จะมี diameter ประมาณ 30 มิลนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย 20.00 เลยนะครับ เราใช้ไมโครมิเตอร์เช็คเนาะ ก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับอันนี้ก็ใช้ Open Build นะครับ แล้วก็เช็ค probe ลงมานะครับ เพื่อแตะเนาะ ลองสังเกตนะครับ งานผมเนี่ยผมจะเอาพลาสติก หรือว่าอันนี้ผมใช้ปอมเนาะ ติดด้านล่างไว้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทำงานที่มีโลหะนะครับ มันเกิดการ spark ได้ก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เตรียมพร้อมจะกัดงานได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวล็อก probe ไว้ข้างบนก่อนนะครับ โอเค ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่เอา G-code ใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เตรียมตัดงานนะครับ แล้วเราก็ไปดูกันครับนะ อันนี้ก็สั่ง G-code ลาเลยนะครับ แล้วไปดูกันครับว่าตอนตัดงานเป็นไงครับ นี่ได้แล้วเป็นชิ้นนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ใส่อยู่ โอเค ครับเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการที่ตัดชิ้นงานนะครับก็จริงๆผมตัดให้ดูแค่ชิ้นเดียวนะจริงๆผมต้องตัดทั้งหมดเกือบ10ชิ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเราตัดงานอะคริลิกโดยใช้เครื่องที่เราสร้างใน หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณแล้วก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบการทำงานประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากหาเทคนิคนู่นนี่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับว่าเราควรจะต้องทำยังไงมีอะไรบ้างมีอุปกรณ์แบบไหนหรือถ้าสนใจวิธีอะไรนะครับคอมเมนต์มานะครับใครกดไลค์คอมเมนต์เยอะๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับก็จะทำตามนั้นเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ